ถามแบบง่ายๆเลยครับ นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เข้าสู่โหมดทำงานตามปกตินะครับ หลังจากที่ผ่านประเพณีบุญบั้งไฟวันที่ 19 ไปแล้วนะครับ บุญบั้งไฟในหมู่บ้านนะครับ ก็คลิปยังลงไม่หมดเลยแต่ เดี๋ยวจะพามาดูตัวนี้ก่อน เครื่องตัดหญ้านะครับ วันนี้ ที่แรกว่าจะทำตัวนี้ให้ดูนะครับ แต่พอดีมีตัวนี้เข้ามา ตัวนี้ด่วนกว่านะครับ ตัวนี้เครื่องเก็บไว้นานนะครับ เครื่องเก็บไว้นาน เพิ่งจะเอามาใช้นะครับ ทีนี้ลูกเร่งติดนะครับ ลูกเร่งติด ลูกเร่งยกไม่ขึ้นนะครับ ใส่น้ำมันเข้าไปแล้วน้ำมันลง ถ้วยคาบูอยู่นะครับ แต่ว่าคันเร่งเร่งไม่ได้นะครับ เนี่ยลูกเร่งติดนะครับ เราก็จะมารื้อ แกะ ทำให้ลูกเร่งมันเร่งได้นะครับ นมหนูน้ำมันจะตันไหมเรายังไม่รู้นะครับ เราจะให้ลูกเร่งมันเร่งได้ก่อนแล้วเราก็จะลองสตาร์ทดูครับ เมื่อวานก็เปิดร้านได้ครึ่งวันนะครับ อากาศร้อนอบอ้าวมากเลยนะครับ ก็เลยปิด ตอนบ่ายครับ เราถอดออกเนี้ย เราก็อย่าเพิ่งถอดขบูออกมาก็ได้ เราใช้ไขควงแบนเล็กๆนะครับ งัดขึ้นนะครับ งัดขึ้นนะงัดขึ้น ครับ แบบนี้ไม่รอดนะครับ มันฝืดเลยนะครับ แบบนี้เราต้องถอดลูกเร่งออกมา ดูนะครับให้ดูสาเหตุที่มันติดนะครับนี่มันเป็นคราบเหนียวๆติดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีคราบน้ำมัน มันเหนียวจากทูทีนะครับไอ้ที่มันเหนียวมันเหนียวจากทูที พวกนี้เราไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น เครื่องยนต์การเกษตรนะครับมันอยู่กับ ฝุ่นกับอะไรอยู่แล้วนะครับโดยปกติ ทำแบบง่ายๆเลยครับนี่น้ำมันเบนซินล้าง ครับทำความสะอาดก่อน ให้มันลื่นก่อนนะครับ พอทำความสะอาดแล้วเราก็ลองสวมลง ถ้าสวมลงแล้วมันลื่น ก็ลองสตาร์ทเลยแต่ถ้าสวมลงแล้วมันฝืดอยู่ ก็ต้องเอาคาบูออกมาล้างตัวนี้ลื่นนะครับตัวนี้ลื่นสวมลงได้ ปักเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เดี๋ยว ไอ้ที่มัน ไอ้นี่ออกก่อน เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับเปิดสวิตช์นะครับแล้วก็ เอาละนะ โอ้โห สั่นอย่างเจ้าเข้านะครับ คือ ใบตัดแกใส่ใบรถเกี่ยวนะครับทีนี้น่าจะ เบี้ยวนะครับ เดี๋ยวผมรอดูสักครู่นะครับให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะ น้ำมันจะท่วมไหมนะครับถ้าน้ำมันไม่ท่วม คือใช้ได้นะครับเราก็ใช้ไปเลยนะครับ พวกนี้มันไม่ได้มีอะไรพิถีพิถันมากมายนะครับ แต่ถ้า มันท่วมเราก็คือถ้าน้ำมันมันล้นออกตรงปากนี่นะครับ เราก็คือต้องถอดคาบูออกมาล้างนะครับทำความสะอาดอาจจะมีเศษผงเข้าไปติดอยู่ในลูกลอยนะครับเป็นในนมหนูเปิดปิดน้ำมันนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่เห็นออกนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ สั่นอย่างแรง เดี๋ยวประกอบตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปดูใบให้เขานะครับ เราก็ปิดน้ำมันนะครับ น้ำมันแล้วเราก็ ประกอบ ตัวกรองอากาศเข้าเหมือนเดิม จริงๆแล้ว เครื่องตัดหญ้า2จังหวะอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ สตาร์ทไม่ติดดูที่น้ำมันนะครับเก็บไว้นานดูที่คาบูนะครับ สตาร์ทไม่ติดดูที่คาบูดูหัวเทียนครับ คือไฟมีน้ำมันลงยังไงมันก็ติดนะครับ แต่ถ้าร้อนๆแล้วดับนะครับ บางคนน่าจะเคยเจอตัดไปแล้วร้อนแล้วเร่งไม่ขึ้นระดับครับอันนั้นคอยเสียนะครับ อันนั้นเปลี่ยนคอยเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วสำหรับ การทำเครื่องตัดหญ้าให้มันติดนะครับสำหรับเครื่องที่จอดนาน เก็บไว้นานนะครับ ของผมก็ เก็บไว้เป็นปีแล้วเหมือนกันตอนนี้หญ้ารกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้เอาออกมาปัดฝุ่น ใช้แล้วนะครับ บางคนเขามาเจอเครื่องตัดหญ้าผมเขาถามซื้อ เขานึกว่าเป็นของเอาทิ้งแล้ว เอาใส่กองเข้าไปแล้วเดี๋ยว ดึงให้ดูอีกทีครับ โอ้ ดึงง่ายดึงง่าย เดี๋ยวให้ดูใบ เดี๋ยวจะพามาดูใบ ท่านผู้ชมดูนะ มันไม่น่าจะเป็นที่ใบโคตรหรอก ใบไม่น่าเบี้ยว มันหมุนไม่กลมนะครับ น่าจะใส่ไม่ตรงล็อกนะครับใส่ไม่ลงล็อกมันครับ อ่ะ เดี๋ยวจะแก้ไขให้เขา ก็ คลิปนี้ให้ ดูแค่ ทำเครื่องก่อนนะครับขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับของใครที่เป็นอยู่นะครับลองเช็คดูนะครับ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากมายนะครับน้ำมันที่เราซื้อมาเติมนี่แหละ เราก็ ถอดล้างเลยมันติดตัวไหนก็ล้างตัวนั้นนะครับ ก็อย่างที่แนะนำในคลิปนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ